สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ก่อนช่วงเที่ยงนะครับ เราก็จะมาทำอาหารนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นกับแก้มหรือของกินเล่นก็ได้นะครับ เป็นอะไรนั้นก็ไปดูได้เลยครับเพื่อนๆ ก็เป็นยำแหนมหมูนะครับเพื่อนๆสำหรับ ส่วนประกอบก็จะมีแหนมหมูนะครับ ต้นหอมผักชีหั่นแล้วก็หัวหอมหั่นนะครับเพื่อนๆแล้วก็พริกหั่นนะครับ แล้วก็ขิงแล้วก็ถั่วลิสงนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีน้ำมะนาวนะครับ น้ำตาลทราย หรือว่าจะเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีน้ำปลานะครับเพื่อนๆ ก็ส่วนประกอบโดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นของกินเล่นหรือว่ากับแก้มก็ได้นะครับเพื่อนๆ ช่วงเที่ยงๆนะครับเพื่อนๆ เราก็จะมาชิมแหนมหมูก่อนนะครับ เพื่อว่าเราจะได้ดูว่าแหนมหมูรสชาติเป็นยังไง เราก็ได้ปรุงรสให้เป็นไปตามที่แหนมหมูนะครับ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะครับ แหนมหมูถ้าอยู่นานก็เปรี้ยวมากนะครับ ถ้าอยู่น้อยวันก็เปรี้ยวน้อยนะครับ แล้วก็เตรียมภาชนะนะครับสำหรับใส่เครื่องปรุงนะครับ เราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ส่วนน้ำตาลทรายนะครับเพื่อนๆ น้ำตาลทรายนะครับนำไปก่อนนะครับเพื่อนๆก็น้ำมะนาวนะครับ คือแหนมหมูนี่ก็ออกเปรี้ยวแล้วหน่อยๆนะครับ ก็เราก็มาปรุงเอานะครับเพื่อนๆ ตามใจชอบนะครับ ต้องการรสชาติแบบไหนแล้วก็ใส่ลงไปครับ แล้วก็ใส่แหนมหมูลงไปนะครับเพื่อนๆ จากหน้าตาครับ ก็คนก่อนนะครับแหนมหมู คนให้เครื่องเข้าไปในแหนมหมูนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใส่พวกพริกที่เราหั่นนะครับลงไป ก็จะใส่แล้วก็มาชิมดูสักหน่อยก่อนนะครับเพื่อนๆว่ารสชาติเป็นแบบไหนนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปนะครับ ต้นหอมผักชีหั่นก็ขิงขิงหั่นนะครับ ถั่วลิสงนี่ใส่ในลำดับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับ โรยใส่ลงไปให้หมดนะครับเหลือแต่ถั่วลิสงนะครับเพื่อนๆ ถั่วลิสงนำไว้ทีหลังนะครับไปโรยหน้านะครับเพื่อนๆแล้วก็มาคนนะครับเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ โรย คนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ เออ เข้าเนื้อให้เข้า กันนะครับเราก็มาชิมก่อนนะครับเพื่อนๆว่าเป็นยังไง จะใส่อะไรเพิ่มเติมลงไปหรือไม่นะครับเพื่อนๆ ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ยังไงบ้างเนาะรสชาติครับก็ ใส่มะนาวลงไปอีกสักหน่อยนะครับเพื่อนๆก็น้ำตาลนะครับ ตามใจฉันนะครับรสชาติครับ ต้องการแบบไหนก็ใส่แบบนั้นไปเลยนะครับเพื่อนๆครับ เออ คนไปให้เข้าที่นะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยก็นำมาใส่จานนะครับ สำหรับ ถั่วลิสงก็โรยให้สวยงามนะครับเพื่อนๆ หน้าตานี่ก็จะออกประมาณ แบบนี้นะครับเพื่อนๆรสชาตินี้ก็ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด นะครับเพื่อนๆ ชิมดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง เปรี้ยวครับ อร่อยดีนะครับเพื่อนๆครับมากินยำแหนมหมู ช่วงก่อนเที่ยงนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเพื่อนๆครับ